สวัสดีจ้าสวนธัญรัตน์และปริชาจ้า มื้อนี้เราสิพามาชมสวนจ้าพี่น้องชมอุโมงค์ต้นไม้ สิพายางเบิงจ้าว่าตั้งแต่ ต้นทางที่เขาปลูกจ้าพี่น้อง ความยาวไปหอดหนทางจ้า เริ่มจากตรงนี้แหละจ้าพี่น้อง จากสวนบักพร้าว ไปจ้า สิพาชม ต้นผักหวานพร้อมจ้า ผักหวานอยู่น้ำต้น น้อยๆแน่ๆนี่กับแม่นได้อจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าป่าเห็ดหรืออุโมงค์ต้นไม้ของสวนเฮาจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างเบิ่งว่าระยะทาง ที่อันเฮาเฮ็ดว่ามันยาวส่ำใดจ้า นี่ก็ผักหวานจ้า อายุสามปีจ้าพี่น้อง ต้นไม้เป็นไม้เศรษฐกิจ ถ่ายเบื้องหลายคลิปแล้วล่ะจ้าแต่ว่า ย่างบ่สุดจักคลิปจ้าพี่น้องเพราะว่ามันหกเนาะมายามใดก็ได้ อันนี้แม่แล้วตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นกลางๆน้ำต้นนี่แม่นผักหวานเบิดเด้อจ้าพี่น้อง แม่แล้วเก็บไปแกงแล้ว เด็ดไว้จ้าแล้วมันก็ให้มันปรุงยอด แม่นเบิดต้นผักหวาน นี่จ้านี่ สิ เดี๋ยวมันก็ปรุงยอดจ้า มีทุกต้นจ้าน้ำต้นไม้เศรษฐกิจเฮา จ้ากำลังปรุง น้อยๆอีกประมาณสามสี่มื้อก็ได้กินแล้วจ้า น้ำขางต้นไม้ก็สิมีทุกต้นจ้าพี่น้อง ยอดทุกต้นแต่ว่ามันก็สิมีเกิดแน่บ่เกิดแน่ บางต้นก็งามก็ใหญ่จ้าน้ำน้ำต้น ส่วนมากสิงามน้ำต้นแดง เนี่ยจ้าผักหวาน ที่เขาเจ้าขายโลละห้าหกร้อย ไปจ้าไปต่อ คลิปนี้พาเบิ่งความยาวของ ป่าเห็ดจ้าหรืออุโมงค์ต้นไม้นี่พี่น้องเบิ่ง ผักหวาน เดี๋ยวเราสิมาเก็บ ถ่ายคลิปนี้แล้วแล้วก็สิ มาเก็บผักหวานจ้า มื้ออื่นก็สิกลับขอนแก่นจ้าพี่น้องสิเก็บไปแกงใส่เห็ดขมจ้า ก็สิหกน้ำแน่จ้าเพราะอุปกรณ์ในการทำสวนเนาะจ้าพวกท่อพวกหยัง บางครั้งเขาก็บ่ทันได้มีเวลาเก็บจ้าพี่น้อง เพราะว่าสวนมันทันได้คงที่จ้าทันได้อยู่โตปานใด มันเป็นก้าบักพริกจ้าแล้วเสียไปปลูกขอนแก่นน้ำอยู่ ทางขวามือสิมีคาเด้อจ้าพี่น้อง ปลาคาแม่เราก็สางเรียบร้อยแล้ว ตำเมียงคาจ้าตำเมียงคา ก็มีวิธีทำในช่องเด้อจ้า ลำคา ลำต้นคาเขาก็เอาไปตำเมียง คลิปนี้เราสิพาเน้น ชมความยาวของ ไม้เศรษฐกิจเด้อจ้า มีสี่แถวจ้าพี่น้อง ก็เลยสิบ่พาวอกแวก ชมอย่างอื่นจ้า มันจะลดน้ำ บรรยากาศยามแลงพร้อมจ้าพี่น้อง หาโมงแลงจ้า ยังแดดอยู่ คลิปนี้ถ่ายวันที่ สิบ สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า บัว อย่างหน้าได้จ้าเนี่ยหลายๆ ต้นยางนาสิหลายกว่าหมู่จ้าพี่น้อง เพราะว่าปลูกไว้ถ้ากินเห็ดจ้า เชื้อเห็ดก็ลงแล้วก็น่าเก็บเห็ด แล้วก็สิมีคลิปพาไปเก็บเห็ด แล้วก็วิธีใส่เชื้อเห็ดให้เบิ่งเด้อจ้า ผู้ใด อยากเบิ่ง ก็เข้าไปเบิ่งในช่องได้จ้าพี่น้อง สัพเพเหระ มีทั้งวิธีการทำอาหาร แล้วก็ใส่เชื้อเห็ดช่วงใดที่ไรบ่ได้มาสวน ไรก็สิพาเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้องอยู่ขอนแก่น ท่านได้สูตรเด้อจ้าพี่น้องตรงไปอีกจ้า อย่างหน้า มีเชื้อเห็ดเบิดทุกต้นแล้วจ้าพี่น้องแต่ว่าอ่าเฮาก็เป็นการทดลองนะจ้าก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดหรือบ่เกิด ก็ต้องรอติดตามหน้าฝนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรัฐก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆจ้า แต่ละต้นเฮาใส่เชื้อเห็ดก็จริงแต่ว่า เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดหรือบ่เกิดแต่ว่าสวนอื่นเขาเจ้าก็เกิดจ้าหลาย ต้นยางนาจ้า จ้าข้างทาง หน้าแล้งก็ โซลาร์เซลล์มันมีแผงเดียวนะจ้ามันก็สามันหลายบ่อ น้ำมันก็เลยขึ้น เปิดบ่ทันจ้าพี่น้อง ก็มีสาแห้งเนี่ย ตรงไปอีกจ้าพี่น้อง ใครอยากเข้ามาชมสวนกะ แวะมาชมได้จ้าพิกัด บ้านโนนสง่า ตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อจ้า สวนธัญรัตน์และปริฉัตรผู้ดูแลจะเป็นแม่น้อมจ้าเป็นคุณแม่ แม่น้อม เจ้าของสวนที่แท้จริงก็เป็นคุณแม่ละจ้าเพิ่นเฮ็ดไว้ลูกๆ แม่แล้วดูแลผู้เดียวเด้อจ้าพี่น้องผู้หญิงผู้เดียว อายุ หกสิบห้าปีจ้า ตัดหญ้าก็ตัดเอง แล้วกันละเดือนหนึงหรือว่าบางเทื่อก็ได้กลับมาซอยเป็นครั้งคราว ผู้ใดเห็นว่าสวนเหมาะที่จะถ่ายทำนู่นนี่นั่น ก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อจ้าบริการให้เช่าสถานที่ ถ่ายทำรายการ ถ่ายทำคลิป ติดต่อทาง เอ่อคอมเมนต์เข้ามาก็ได้จ้า ติดต่อเข้ามาทางช่องนี่ละจ้าพี่น้อง หรือสิติดต่อตามเบอร์โทรกับศูนย์ แปด เก้า หก สอง สอง สี่ ห้า สอง สองด้วยจ้าเบอร์ลัด นี่จ้าหน้าสวนนี่ก็เป็นถนนจ้าพี่น้อง ฝั่งขวามือไปบ้านโนนสง่า ฝั่งซ้ายมือไปบ้านภูพระจ้า ไปทางไปอำเภอภูกระดึง ก็ได้จ้าทางนี่ซ้ายมือ ไปอำเภอภูกระดึง นี่จ้า จะเป็นถนนใหญ่ บริเวณนี้ก็หน้าสวนเฮาจ้า จอดรถ ไว้สำหรับจอดรถ ถมไว้ซื้อจ้าไว้เฮ็ดอนาคตเพื่อมีโครงการจ้าพี่น้องเนี่ย สวนเฮาก็ไปฮอดพู้นละจ้าถนนตรงเฟื่องฟ้า นี่จ้าพี่น้องน้ำต้นแค่ก็สิมี ผักหวาน กำลังปรุง ถ้าเราเด็ดใบออก ปรุงตุมุติมิจ้ะพี่น้อง อยู่มันสองสามมื้อก็ พอกินจ้า แต่มื้อนี้ก็สิเก็บไปขอนแก่นอยู่จ้าพี่น้อง มาเบิ่งฝั่งขวามือจ้า ขวามือก็สิเป็นป้ายสวนเด้อจ้า สวนธัญรัตน์ ปริชาท่านได้ขึ้นจ้าพี่น้องเฮ็ดไปทีละสเต็ป พุ่นละจ้าสวนเฮาก็ไปฮอด อันนี้ก็แม่นหม่องจอดรถจ้า ผู้ใดสิจอดรถไว้นี่หรือเขาไปจอดข้างในก็ได้จ้าถ้าสิมาชมสวน เข้าได้ สองฝั่ง ถนนเข้าหน้าสวน เป็นถนนหลักจ้าฝั่งทางนี้ หรือสิเข้าถนนฝั่งทางซ้ายก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์และนำในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า